บรรยากาศติดภูเลยครับวันนี้ บ้านดินจีครับผม อำเภอคำม่วง บรรยากาศดีมากเลย นี่นะครับวันนี้บรรยากาศอยู่บ้านหลังนี้แหละครับ แสงกำลังสวย ข้าวกำลังเขียว บ่ได้ขึ้นมาเล่นทางภูบ้านดินจีนี่โดนแล้วครับผม ไปแต่ทางบ้านโพนแพง สวยงาม เดี๋ยวพาเบิ่งพืชพันธุ์แปลกๆของเพิ่นอยู่นี่ สุดยอดเลย โอ้ มันมีรถขึ้นภูครับ ขาดบ่ได้ครับนี่ ไว้ถ้าบูชาวันพระ โอ้โห สุดยอดครับผม จัดสวนไว้จั่งซี้ครับ มีความสุขนะครับ เฮ็ดได้นี่ รับรองครับผม โอ้ มีองุ่นด้วยครับผม ใหญ่มาเดี๋ยวเราบ่เฮ็ดไวน์ได้เด้อครับนี่ <laughs> ต้นอันนี้แต่ก่อนมักเด้อนี่ โอ้ สุดยอดครับนี่ เนี่ย ทีเด็ด กินได้พร้อม ผมมักครับนี่ งามพร้อม ผักแพว ได้หยังแกล้มครับ
มะขามค่ะ
โอ้ โชว์นะครับ
ขามส้ม
สุดยอดเลย
บรรยากาศเป็นยังไงดีบ่
โอ้ ประทับใจครับผม ครับ น่าสิมีเมนูส้มตำครับ หุ่งหลายบัดนี้ งามพร้อม โอ้ย บรรยากาศ นี่ฮอยเอาไปกินก็ยังมีอยู่เลยนี่ครับ นี่แซ่บเลยเด้นี่ ผักปังผักอิหยัง โอ้ งามคักอีหลีอยู่นี่แหม ขออนุญาตบุกครัวเลย
โอ้ ครับ
เฮ็ดหยังครับ
บ่สะอาดปานใดครับ
บ่เป็นหยังครับ นี่แหละครับ โอ้ เป็นร้านบ่ครับนี่
บ่ครับผม เป็นเฮือนธรรมดานี่แหละครับ รับพี่รับน้องอยู่ อบต.
คือสุดยอดครับ มีครบเบิดเลย ป๊าด
ครับ โอ้ ทัพพีก็ห่างๆ อย่างดี
เบิ่งน้ำเต็มครกเลยครับนี่ โอ้ น้ำลายไหลเลย บ่ธรรมดาแล้วครับ ตำบักหุ่งใส่กุ้งสด นี่นะครับผม เหมือนร้านค้าเป๊ะเลย โอ้โห เบิ่งในครกก็รู้แล้วว่าแซ่บ แล้วเพิ่นเฮ็ดถูกใจคนที่กินแบบนี้พร้อมครับผม มีรอยแบบนี้นะครับ แคบหมูอย่างนี้ใหญ่ น้องต่อเนาะเป็นคนตำเมื่อกี้นี้ ถามเบิ่งแล้วน้องเขาเคยเปิดร้านครับผม แต่ว่าน้องเขาทำงาน อบต. สิเป็นแบบรับแขกประจำว่าซั่น
หวานบ่เลย คิดว่ามันจะหวานเพราะว่าน้ำตาลโล
น้ำตาลโลบ่ครับ
นะ
แซ่บมากเลย มาแล้วอ่ะ บ่ผิดหวังครับสิป๊าด ของโปรดเลย นะครับขอจักอันเลย สุดยอด โอ้ แซ่บจริงครับผม เดี๋ยวกำลังได้แนวมาย่างครับน้อง แฟนคลับกำลังตามมา มาเล่นนำกันติดใจนำมาอีกแล้ว เผ็ดสะใจแล้วก็เปรี้ยวหวานมากทีละครับลงโตดีมาก ให้ทายว่าผมมักแคบหมูแบบใดมันจะมีแบบยาวๆแบบ สามเหลี่ยมจั่งซี้ ก็แบบมีหนังแข็งๆ มักแบบที่มันมีหนังแข็งครับผม แต่อยู่ง่ายสิบ่มี มักเลยยำแบบแข็งๆ ใส่ได้ครับ มันดีดีความมาแบบนี้ นะครับ ก็น้ำปลาแดกนัวๆครับข้าวปุ้นก็พอใจแล้วผม หวานถั่วด้วย อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม เบิ้ลกุ้ง ต้องแบบนี้ครับ ตำบักหุ่ง ขายดีเด้อตำขาย สุดยอด อันนี้แซ่บอีกมิติหนึ่งเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าเผ็ดแรง ต้องเป็นคนสายแบบ รสจัดจัด ครับน้องต่อนะครับผม
โอ้
เคยตำขายบ่ครับเนี่ย
อืม อะไรนะครับ
เคยตำขายบ่ครับ
เคยครับเคย ตอนนั้นไปเปิดร้านอยู่ร้านสถานีเหล้า ในตัวอำเภอคำม่วงครับ
ว่าอยู่
ครับผม แล้วก็เมื่อย
ครับ แล้วก็น้องเขาเฮ็ดยำมาอีกครับ
ยำหมูสับใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งเนี่ยครับยำแบบเก่าๆใส่ผักกระเฉด
แม่นมีผักเกษตรด้วย
ครับผม ครับผมบ้านเขาเอิ้นข้าวต้มหัวงอกเนาะครับเนาะ
อืม
ก็ ข้าวต้มมัดแล้วก็
มาลองเลยครับ
เอามาใส่บักพร้าว
คือเป็นเมี่ยนกำน้ำสิครับ
เป็นข้าวกำเป็นข้าว เขากำสมัยโบราณนั่นเห็นนะครับผสมกับข้าวเหนียว ครับ ที่กินอยู่แล้วทุกมื้อ
มันที่มีถั่วฝักยาวเลยนะครับผมกุ้ง แต่ที่เด็ดตรงผักเกษตรน้ำครับผม อยู่ไกลอันบ้านอันโพนแพงบ่น้องต่อครับ
3 โลครับผม 3 กิโลครับผม
น่ะใกล้ๆต้นนี้
อยู่นี่เป็นบ้านปลัดอบต.ลินจี
แซ่บมากเลยย้ำมา นะครับผม
สวัสดีครับผม
สาวสวนมาอีกแล้วน้องสวนมานะครับผม
ของดีมาฝากครับผม
ว่าแล้วสิติดใจสินำมาพอดีมื้อนี้ออกมาถ่ายคลิปติดผู้พร้อมก็เลยน้องสวนวัด
ครับผม ขอเดี๋ยวเฮ็ดสูตรเด็ดให้เลยครับ
โอเคเอาสูตรใดครับมื้อนี้
ครับผมหมูไอ้ซี่โครงหมักปลาร้าครับผม
อยากปลาแดกเลย
ครับผมปลาแดกเลยครับ
ปลาแดกยังก็
ปลาแดกดีครับผม
สูตรยังก็
สูตรแซ่บลืมผัวครับ
หูยน่ากลัวโอเคครับผม
เลยครับผม
เดี๋ยวเราเบิ่งนี่ครับตอนมันขึ้นมีโซลาร์เซลล์ริมเขาพร้อมนะครับผม เอาไปใส่สวนมาสวน
โอ้คืออะไรครับ
เนาะ แต่งเองเลยได้อยู่นี่สุดยอดบรรยากาศได้
มาเจอเบาตอนไอ้ผู้อ่ะ
ซี่โครงหมัก ปลาร้าสูตรแซ่บลืมผัวครับผม แซ่บลืมผัว
สุดยอด
ครับผม
นะ
แซ่บๆครับมื้อนี้
คนเห็นก็ขอแซมดูแลเลยว่าครับมือนี้ว่าสิโอเคขนาดไหน
ครับผม รอชมผลงานครับผม
ตามเลยเนาะนี่
ครับผมตำเลยครับ
ตะไคร้
ตะไคร้ครับ
กระเทียม
กระเทียมแล้วก็พริกไทย
ตะไคร้ต้อง3หัวนะครับผม3หัวอยู่ดี เอาผ่านแล้วเขาต้อง นั่นต่ำก่อนเลยนะ ไอ้เบิ้งทาต่ำเขาเบิ้งทาต่ำพอได้ปะ หยอดเลยครับหยอดลงไปเลย แตกยุ่งสิ สูตรทางใดครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อ สูตรใหม่ แต่ว่าลองเฮ็ดสองเทื่อแล้วครับแซ่บครับผม
กินได้ยุ่นปะ
ได้ครับแซ่บเลยครับ เอาเลยครับตัวนี้
นะครับ เอาเลยนำเสนอเลยประเด็น มาครับใส่เครื่องลงไปแล้วตามด้วย
ปลาร้าครับผม
ใส่ซ้ำนี้เลยป่ะครับ
ครับผม
บ่ใส่ชูรสน้ำปลาอย่างเลยบ่
บ่ต้องครับบ่ต้องครับ
เดี๋ยวเบิ่งยี่ห้อครับ
ขวดเดียวจบครับผม
ดีคัก
ครับผม
มีสูตรฟ้าเหลืองฟ้ายังแน่
ฝาส้มครับผมฝาส้มเป็นสูตรแซ่บลืมผัว
นี่บ่ที่เสือใส่อยู่นี่บ่
ครับผม ผันสีชมพูจะเป็นสูตรแซ่บนัวนะครับแซ่บนัวครับผม
ครับผมโอ้
ลองซื้อมาเฮ็ดกันเบิ่งครับผม
เตียงหนึ่งเลยตัวนี้
ครับผม
ส่วนมากเขาไปเฮ็ดอบน้ำผึ้งด้วยนี่
ครับผม
ต้
แซ่บคนละแบบครับผม
มไปเปื่อยแล้วมาย่างสุดยอดเลย
อีกนิดครับผม
ชาลงไปอีก โอ้แซ่บกันเลยครับผม หมักไปโดนบนนี้เอาเลย ไฟเป็นถ่านนี่แหละเนาะ
ท่านอยากให้แซ่บกับปิดไว้จักหน่อยครับปิดฝาไว้จักหน่อยครับ
โอ้ เขา
เอาฝาหมู
ฟิตไว้
มาพอแล้วครับเนาะ
ยังไง
โอ้ยเต่าอยู่นี่ไหมสุดยอดมากเลย
อ่า ครับ
รายการนะครับมัน
เดี๋ยวเราเป็นถ่านครับผม ดูนะมันมีใส่มินิพร้อม
ปูเอ็นครับผม
ผู้เดียวมาปล่อยทีแรกมันเกิดเองอยู่นี่ครับ
เกิดเองครับผม
เกิดเองน้ำพุอยู่แล้วเนาะครับ
ครับพระราชินีพระพันปีเนาะตอนนี้ต้องเรียกว่าพระพันปีเนาะเสด็จมาตอนปี44หรือ47นี่แหละผมจำไม่ได้ ท่านทรงโปรดมากเลยเนี่ย
มันเนื้อมันคือปูอันทะเลเลยผมว่ามันนุ่ม
แมนครับผม
หอมผมชิมกับสดๆไปเลยโอ้
เอาเลยครับ
เออ
ภูเขามันอยู่ถึงน้ำสะอาดอยู่แล้วครับ
น้ำภูเขา
ครับ
ตรงนี้ครับ
อื ม
ไข่เพียบเลยมันเพียบเลย
เห็ดคือจังปูดองเลยตัวนี้ปูไข่ดองเลยตัวนี้
บ่คักเลยสีได้แล้วนะ
อ๋อแบบนั้นนะครับผม โอ้กินหอยเป็นพร้อมมีเสียงถูกต้อง
แซ่บมากครับผม ใช่เลยครับ
คือ
สุดยอดครับผม
พอดีเลย
ใหญ่เสียเลยครับมูนี่ ของแซ่บเนี่ยกินหอมมาเลยดิ กินหอมมาเลย
แต่ไข่ว่าต้องหลายเลยแต่เนาะซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว
ครับผม กินหอมพอดีเลยครับ
มาครับสีกำลังสวย มีปูด้วยกำลังย่างกีปูไปเรื่อยๆอู้หอมไปเลย
กินกำลังมาเลยครับ กลิ่นหอมช่วยมาเลย
ครั้งที่เท่าไหร่นี่เห็นนี่
นะครับ
เดี๋ยวได้ครั้งแรกสองอ๋อกินได้บ่เนาะที่นี่
ครับผม รับรองแซ่บครับผม
พริกเบิ่งกันนะ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
โอ้ยมันๆดู
ครับผมมัน
ซี่โครงครับผมเห็นยังก็แซ่บเยี่ยมมากก็คือย่างนี่แหละครับผม
กินมาแล้วนะครับหอมมากเลยตอนนี้เดี๋ยวอีกนิดหน่อยครับผม รายการแล้ว กินนี่ยั่วยวนเลยเนี่ย
มันสุกบ่หลังกรอบมั้งสิ
สุกครับผม เดี๋ยวขอจักหน่อยนะครับ
เทสเนาะ
ผมร่อม
เทสรส เป็นไง
แซ่บมากครับผม
โอเค
สุกแล้วพอดีเลย
จัดเลยครับผม
กระดูกอ่อนกำลังดี ครับกระดูกอ่อน
โอ
แซ่บเลยค้รับ
น้องต่อชิมก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมอย่างในสุดยอดเลย นี่หมองมันแสบกับผมหมองนี้เลยนี่
ครับมองนี้ละ
แล้วก็ติดตะไคร้พริกไทยหอมๆปลาแดกนัวๆสุกบ่ล่ะ
เว้ยเครื่องคักๆหน่อย เอาเดี๋ยวเดียวได้เอา
มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมนะครับนี่เขาเอิ้นนี่
คักแล้วครับ เหมือนเมืองครับผมแซ่บมากครับผม
อืม
<laughs> นี่มีคำเฉพาะผมเด้เบิดเมือง ลืมผัวอยู่วะมาลองกันนะ
ลืมเลยนะครับแนวเนี่ย
มาเร็ว <laughs> เอายังต่อก่อนนี่
ครับ ต้อง
เลยครับ ทั้งคำไปเลยต้องแบบนั้นครับผม ผมจริงครับผมจริง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
แซ่บเสยบ่ใส่แต่ปลาแดกไหม
ครับครับครับแซ่บแซ่บว่าเท่ตำเจียวว่าตำเจียว
อะไร
แม่นครับ
นี่
สุดยอดครับ
แซ่บมากยังรู้ว่า คือยังเนื้อใส่ตะไคร้ครับตะไคร้มันหอมขนาดไหนเวลาเขาย่างมันสุดยอดเลยเขาจะหมักลงโต
สุดยอด
บ่ผิดหวัง แน่นอน
ผมมีผิดหวังครับแซ่บลืมผัวครับผม
นี่อันเขาออกนี่ เขาออกทวงเลย มาพี่มาซิมมาเนี่ย้นี่มา
โอ
อย่างเราเพิ่งช่องยู
ยอดครับผม
สุดยอดเลย
ทูบเพิ่นนี่
นี่แนะนำเลยครับ
ดูอ่อนบ่ครับผมนี่
กระเด็นได้พี่นะ
มันอ่อนแล้วรุ่นนี้
กระดูกแข็งมีบ่
แต่มีดยังเก่าเนาะ อ๋อนี่ครับของแซ่บที่ติดกระดูกติด
ถูกแน่ได้พี่นะ
ว่าเป็นยังครับ มีจะฟงกับพอนอนมันแสบครับมีจะฟงเด้
มีบ่มี
พอซิมเลยซิม
เอาน้องต่อซิมก่อนเลยนะ
เรื่อยเลยโอ้ย
สุดยอดครับผม
ใหม่ๆมันห่อนครับ
เดี๋ยวกระดูกนี่นะครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
กระดูกอ่อนตัวนี้ตอนนี้นะครับ
โอ้จังสิ
คักเลยครับผม
ยำก่อนเนี้ย
มันแสบอีกไอ้
บอกครับโอเคครับ
ลองดู
ครับผม
มีช่อง YouTube พร้อม
ครับตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดครับช่อง YouTube SAHA Channel ครับ ฝากติดตามนำครับผม
พิมพ์วางได้ก่อน
นะฮะเดี๋ยวแปะไว้ในคลิปเลยป่ะครับ
ได้ครับได้
ครับผม
เอาวันนี้ขอบคุณบรรยากาศบ้านน้องโดมหลายๆครับ ซี่โครงย่างสูตรหมักปลาแดกเดี๋ยวจะได้ซิมพร้อมเคยซิมยังครับนี่
เทื่อแรกเลยครับบ่เคยกินเลยครับ
โอเคครับผม แล้วก็มีผู้ใดแนะนำนะครับ
เขาพูดแต่ผมนะครับ
ต่อ
อันนี้ ครับ
แนะนำข้างในกล่องก่อน
อันนี้ คุณครูสโบครับคุณครูสโบ
โอ้ซื้อน่ารักนะครับซื้อสบู่บ่ครับ
คุณครูสโบแสนสวยผอ.ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับ
สระปทุมครับผมตำบลดินจีอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ สุดยอดคนข้างๆนะครับเทิบไป
ข้างอันนี้ลูกสะใภ้ครับผมลูกสะใภ้น้องแจ่ม
โอ้ผมจับมีดลงแห้งเลยว่ะ
แนะนำอะไร
อันตรายแล้วนี่
ว่าที่ลูกสะใภ้ก็ได้
โอเคครับผมแล้วก็ส้มตำไม่ใหม่ด้วยอันนี้สูตรใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าของเงิน
นี่ครับ
นี่
แซ่บนัวแซ่บนัวครับผม
แซ่บนัวแซ่บนัว
น้องสนน้องสน
ติดตามในเพจดีครับเลยครับผม
นี่ครับคนต่ำว่างเลยครับ
ครับ
คนตำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชื่อหนูรัตค่ะ
<laughs> เป็นได้ปลาแดกเพื่อนพานบ่
นัวอยู่ค่ะ
โอเคครับผมเพื่อนว่ากินแล้วลืมผัวเด้อระวังด้วยครับ
กินแล้วผัวหลงค่ะ
โอเค พอออกว่างได้ครับ
แซ่บมาก
ติดใจเลย วางเลยครับผม นัวลึก ดมชิมเลย
ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับผม
นี่เป็นการกินซี่โครงหมักปลาแดกครั้งแรกในชีวิตครับ
ว่าอยู่บางคนก็บ่เคยซิมเลยได้เอาปลาแดกมาหมัก
ไม่กินปลาแดก
แต่ลองบ่มีติดกินปลาแดกเลย
ปกติไม่กินปลาแดก
มีบ่
บ่มีเลยครับ
เออเป็นไดวะที่นี่
บ่มีหยังเลย
บ่
ครับ
ใส่หน่อยบ่
ใส่ปลาแดกอย่างเดียว
ใส่ปลาแดกอย่างเดียวครับผม แล้วก็มีแต่ไข่กระเทียมพริกไทยแค่นี้ครับผม
เครื่องปรุงบ่มี
บ่มีหยังเลยใส่ปลาแดกอย่างเดียววะที่
สุดยอดเลยครับนี่
เป็นไดแบบนี้นี่
โอ้โหเลยครับ
แข่งกับตำกุ้งได้สบายได้นี่
ใหญ่ๆนะครับ
ลูกกระชิ้น
เหมือนข้ามครับ
เป็นไดตามผักผักผักอ๋อ คือใหญ่อย่างเดียวหอมปีไหม นี่ครับ บ้านติดภูผักก็งาม
ครับผม สมัคร
มือเต้ผักอันนี้
คนก็งาม อาชีพมัน
อาจารย์มันก็งามเด้ถ้าทำไมเป็นสาวนะครับนี่ ผู้งามแท้ถ้าเป็นสาว
เดี๋ยวขอหยิบก่อนนะ เดี๋ยวสิลองตำบักหุ่ง กินฮอดกุ้ง กินฮอดกะปูน้อยเลย ตำแบบนี้ สุดยอดเลย
เป็นคนเห็น
เอามาดิ จุอันนี้
เอาก่อนเลยครับ
เอาดิ เอาดิ จัดไปนะ เอาแฮนด์ เฮ้ย ยกโป้เลยมาที่นี่
แซ่บจริงครับ
แซ่บมากครับ
ขอบคุณครับผม
แซ่บอีหลีเด้ บ่ได้ว่าอีหลี
แม่นครับผม แซ่บจริง ต้องดูดแบบนี้ มือ มือ มือ
ก็ฝากติดตามนำนะครับ ช่อง SAHA Channel ครับผม เพิ่งเริ่มเฮ็ดครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ใต้คลิปครับผม รายการครับ
โอเคครับ ผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดตามนะครับเด้อ ลองเบิ่งครับ ปลาแดกครับผม อย่าลืมไป ดีคักนะครับ สูตรแซ่บลืมผัว เบิ่งวิธีการทำอาหารหยังเขาเพิ่นจะบอกหมดเลย แต่ว่าสูตรนี้อย่าลืม อย่าลืมเอาไปเฮ็ดกันครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ไอ้ช่อง Luk Esan นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม
ต่อครับ ผมครับ